สวัสดีจ้าวันนี้พามาดู ห่อมะม่วงค่ะเนี่ยวิธีห่อมะม่วงเนี่ยน้องเขาห่อเห็นไหมคะเอาผสมพับไปอย่างนี้จ้ะนี่ค่ะเรียบร้อยจ้ะ มะม่วงที่สวนยายอ้วนนะคะเนี่ยเริ่มห่อแล้ววันนี้ มีคนห่ออยู่ประมาณ17-18 คนค่ะเนี่ย เดี๋ยวพาชมนะคะพาเดินชม ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ ช่องยายอ้วนเกษตรพอเพียง เนี่ยมาชมน้องอีกคนนึงนะ นี่ค่ะวิธีห่อ นี่จะ พับเข้าไป ตรงหูเขาจะมีลวดอยู่นะคะ นี่ค่ะอย่างนี้แค่นี้เรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณจ้า เดี๋ยวพาเดินชมทั่วสวนเลย นี่อีกคนนึงค่ะ นี่จ้ะ ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่นะ อันนี้มะม่วงพันธุ์ขายตึก ถ้าแก่แล้วก็ลูกก็ถ้าเราห่อไว้ก็ลูกจะเสียเหลืองทอง รสชาติสามรส เปรี้ยวหวานมันจ้ะ นี่ค่ะ ไม่ค่อยดกเท่าไหร่แต่ พอได้อยู่ ปีที่แล้วดกกว่านี้ ถ้า แก่แล้วก็ ลูกเหลืองสวยเลยค่ะ นี่จ้ะ ตอนเล็กๆดูเหมือนไม่ค่อยเยอะแต่พอโตมาเต็มต้น <laughs> นี่ก็แค่นี้จ้าสวัสดีจ้า